สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อ่าสาวนกจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ฮู้กันเนาะ
นะ
ว่าอ้าวอันนี้บ่เป็น อี เอ็กซ์ เนอะบ่เป็นบัก X ตีเป็น E ตีเป็นกระเทยตีอ้าวสบายดี
สบาย
นบเด้อสองมือนบสองมือโดยแม่นแม่นแม่นสบายดีค่ะต้องนบสองมืออ้าวอันนี้เด้แม่นให้อันเนี้ยเหมือนไอ้นู้นสบายดีเด้อวะ
สบายดี
สวัสดี
เอออ่ะสบายดีสบายดีกำลังกินเนาะบ่สนให้เออทางนี้ก็เป็นทางเคยเป็นทาง เอฟ ซี <laughs> แต่ละมือนี่ไล่เลี่ยงเบิ่งคลิปอืมเออ
ทำไมอะเมื่อย
เป็นสะได
ฮะ
ไปไข่มังม่วงนะ
เอาไปค่ายมันบ่ฮอดบ่ฮอดหรอกไปฮอดเพิ่นกันรถอันรถบ่ดีนะ
รถบุรี
เออ
เออ
มันมันค่ำมันนั่นแหละ
โน่
อืมมันมันปวดมันตีนน่ะ
ตึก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 
ขี่ไปขี่ไปแล้วคำหนึ่งเลย
อืมทำตระมันไปนะ
เอ อ
ไปอัน
ไปไปบ่ฮอดบ่อนไข่ซำโน่
อืม
บ่ฮอดค่าย
บอด
เออ
พอที่มันจะเครื่องนะ
เออ
จะเครื่องไปแล้วกลับมาอีก
อ่าเป็นจังซี่นะทุกคนเนาะ
อืม
อ่ามื้อวานนี้ก็มีทางเบาเอกแล้วก็เบาคูณมีทางไอ้นูนเพิ่นออกมาเนาะหากันเอามักม่วงมาเนาะเบานูนก็ได้เป่าหนึ่ง
อีซาลาเปา
ก็อีเอกก็ได้เปหนึ่งเนาะ
เออนั่นก็
เออได้เปหนึ่งมักม่วงนี่ป๊าดทุกคนเอ้ยความแซ่บความมันมักมักทั่วเรียนนี่ยังบ่แซ่บซ้ำเป็นบ้าเฮามาฮ้องชื่อเอิ้นชื่อมาว่าเป็นเป็นมักม่วงกะทิ <laughs> เออมันแซ่บมันหวานมันมันเด้
มัน
ความแซ่บความหวานความมันก็อยู่หั่นแหละ
มันเนี่ย
เออหวานหวานให้เฮาก็ให้เขากินแล้วก็ได้เอาแก้นมันไว้เนาะได้เอาจาดมี
เอาแกนไว้
มีทางอ่าเขาเจ้าเอามาแล้วทาง
ด้วย
โอ้เพิ่นเอามักอันนั้นทั้ง
จะได้หรอ
มักไข่เออ
เออมักอันมักเขาเล่นเนาะ
เออ
มักเขาเล่นชุมชมเนาะ
เออ
อืม
มักคอคอแลนทางทางซับบ้านเฮาเอิ้นมักคอคอแลนทางอันภาคเหนือขึ้นไปทางนั้นแม่นเขาเจ้าจะเอิ้นมัก
เนาะพอจุ่ม่นะ
เอ อ มักแงว
มักเงี้ยวมักอัน
อืม
มักเนาะ
ชม
เบาเบานุ่นกับเบาเอ็กได้ได้มักม่วงมาแล้วเบาบุญนำหาไปขายเนาะเบาบุญนำได้ไลฟ์สด
ไปก็ไปขาย
มีทางยาแม่ดาวอนสีหราชเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นได้ซื้อซื้อหมดนั่นแหละเพิ่นก็ซื้อตังช่วยช่วยตังซื้อหั่นแหละทุกคนเอ้ยให้อ่ามะม่วงส้มกับค่าเงินบ่ก็บ่ส้มเนาะยันเพิ่นก็ช่วยยันว่าเพิ่นอยากช่วยเพิ่นก็หาห้าแสนเนาะห้าแสนแล้วบ่าวบุญนำก็ได้หาบ่าวเอกแล้วก็บ่าวนูนอีคุณก็ไปนี่
จัก
บ่อีคุณอีคุณได้ขึ้นไปในหุ่นนำบ่
บ่
บ่ไป
บ่ไป
เออเพิ่นบ่ได้มักม่วงเด้เนาะบ่ไป
บ่ไปไป
ไปไปบ่ทันฮอดบ้านโพนสะอาดซ้ำเนาะบ่ทันได้ฮอดคนส่งเพิ่นซ้ำไปแล้วรถโปดเนาะ
บ่ฮอด ไปบ่นึงรถ รถโปด
เออรถบ่ดีนะเนาะ
รถอันรถบดีนั้นไปของ
เอ้ย
ตกคุ้มทางยากนะ
เบาเบาเอกว่าอันมันรถบ่ดีนะ <laughs> ไปแล้วมันคำเลยเนี่ยอ่าพอดีบ่าวบุญนำพาไปแล้วก็รถอ่าโศกหักทุกคนเอ้ย
เออสู้รักวะเนี่ย
เออโศก
เลย
โซ่หัก
รถหัก จะได้กลับลงไปแปลงอยู่ทางศูนย์อยู่ทางปักลายทุกคนเอ้ยจะได้ไปแปลงอยู่ปักลายบอนที่เราเคยแปลงแต่ละเทื่อพุ่นแหละฮ่าปีนี้ก็โศกหักสองเทื่อแล้วเด้ ไปเปลี่ยนตอนที่บ่าวบุญนำได้หาน้องมุกแล้วก็อ่าบ่าวนูนเนาะไปจิไปช่วยเด็กน้อยอ่าอยู่ทางบ้านบ้านอิหยังวะบ้านปักต้มบ่ไปแล้วไปบ่ฮอดนะทุกคนเอ้ยไปบ่ฮอดก็รถโศกหักเนาะโศกหักมานั้นตอนนั้นเฮาว่าบ่บ่ฮู้ความบ้านเนาะเพราะว่ามันมันวีนนั่นลงแบบนี้มีแต่หากันเอะใจว่าเอ๊ะรถเฮาคือว่ามันบ่อันอิหยังแบบศัพท์บ้านเฮามันว่ามันมันบ่มีลอซอดีสินะทุกคนเอ้ยอ่าศัพท์บ้านเฮาเฮาจะว่าโอ้เคยไปเอาอันมักขายคอแลนนี่
ไปบ่ฮอด โดย
ศัพท์บ้านเฮามันมันแบบว่าโศกมันคือว่าบ่อ่อนนี่คือว่าต้นคุ้มก็คือว่าเป็นคลึงคลึงคลึงนั่นไปแล้วนี่ให้กันมาสังเกตเบิ่งสองพ่อแม่หากันมาลมกันแล้วก็สังเกตเบิ่งเอ๊ะอ้ายตีนอ่ากบรถเฮาเบิ่งนี้คือว่าต่ำหั้นนี่เบิ่งไปเบิ่งมามันส่องไปส่องมาแล้วเห็นโศกมันหัก
มาเอาคะแนนมากินอยู่นี่วะ
ก็หากันไปแปลงทุกคนเอ้ย หากันส่งไปส่งมาเนี่ยกัน งมหากันไปแปลงก็มืดหลายเติบได้ มางวดนี้ก็ฟังบ่าวบุญนำว่าหันก็ คือจิหนักกว่าเก่า เพราะว่ามันคือมันเป็นสุดแล้วนี่เนาะเฮาเฮาแล่นเข้ามาทางอัน ในบ้านเฮาต้องเรื่องเฮาฮีก็ยังได้แล้วคือบ่าวบุญนำว่านี่คันเอาเขามาทางยากบ่มีคือจิบ่ได้แหละคือจิบ่เกิดได้แหละก็เลยว่าบ่าวบุญนำก็จิได้ค่อยคานเอาไปแปลงอยู่ พุ่นแหละแปลงอยู่ เมืองปักลายพุ่น ปัดโธ่ นู่น ฉะนั้นนู่นนู่นบ่ขึ้นฮอดลูกนี่ไปอยู่ป่าน่ะ
<laughs>
ขึ้นฮอดลูกบ่
กลับมา
ขึ้นฮอดแล้วก็มา แล้วอัน นู่นนู่นบ่อีติ๊กคืนนี่
ให้ว่าแต่พวกเมียบ่อยากฟังละ
เออเว้าเว้าแต่หัวแต่เมียแล้วบ่อยากฟังแล้ว แสดงอีนู่นบ่เอาพุ่นบ่ คันคันคันมันเอาหัวมาก็สิให้มันเอาเนาะ
ว่ามักตัวใหม่ก็เอาตัวใหม่
เออ
ผัวเก่าขี้คร้านก็อย่าเหอะ
เออหัวเก่าอีไปเอาเมียมาเอาเนาะ
บ่เอาละ
บ่เอาแล้ว เป็นไง
ยังละคร้าน
มันขี้คร้านแล้วบ่เอาเออ ฉันก็อยู่สมคานเอาซั่นน่ะเนาะ
<laughs>
ป๊าดโธ่
โอ้ไม่กันเนาะ
มักแงว
มากุมคะแนน
มือมื้อวานนี้ ถ้าท่านใดได้เบิ่งทางคลิปอ่าบ่าวบุญนำจะเห็นเนาะ มี โอ้ไอ้บุญมีตื่นแล้ว มีบ่าวบุญนำไป ไปเบิ่ง ฮะเจียไอ้บุญมีไปเบิ่งมักนี่แหละเราเห็น แล้ว บ่าวบุญนำว่าโอ้มักนี่แม่นของแซ่บได้หั่น
บ่ซุน
อันนี้แม่นมักหยังเนี่ยหั่น ไอ้บุญมีว่าแงว
เงี้ยว
โอ้
เออ ไอ้บุญมีบอกว่าแงว
เงี้ยว มีตื่นแหละ
อืมอืมบุญมีตื่นแล้วนาอยู่หั่น อยู่นำนา
อืมมาเยอะเลยมันเนาะ
บ่ส้มเนาะ
มันแงวหวาน
เงี้ยวอะ
อยู่ป่ามีบ่
บ่มี
บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มี
มี อันมื้อหน้ามากินได้บ่
โอ้ มาเขาเล่นเนี่ยป้ามันได้อยู่
อืม
เดี๋ยว
ไปก็ได้ก็มีชุกก็ได้
มามันน่ามาเลย
เนาะ
อืมไป เป็นน้อยฮะนี่ก็มีแหละมี
เบิ่งเฮีย
มีดอก
ซีเบิ่งขั้นต้นได้หวานแล้วก็เอามากินเด้อเด้อ
แท้วันกับวันชมไปชมกูจักวันให้ชิมเบิ่งหน่อย
ส้มก็ได้มา
อืม
กิน เอามาแดกงับ
อืม เนี่ย ปอกปอกปอกสะห้วยสะจาน
ส้มนี่อันส้มแท้เจ็บท้องเลยเนาะ
บ่เจ็บท้อง
อ่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสนุกจะได้เอาบุญมีก่อนเพราะว่าบุญมีตื่นบุญมีให้หุ่นละ
มันมีขึ้น
วันนี้หมักไฟบ้านแล้วหมักไฟ
จักบ่ได้เบิ่งนะ
เนาะสุกแล้วเด้บัดเฮายามมันสุกแล้วออกมากินเด้เด้ เอาต้นหวานๆแซ่บๆออกมากินเด้
ไฟ
อืม บ่าวนูนกินมักคอแลน
หมักคอแลนเออหมักยุ่มเอ้ย
มักหยังก็มักยม
สมัยเอกเนาะสมัยเฮิงเฮ้ยแล้วก็ไปแล้วเนาะ
อืมสมัย
อืม
เมื่อยอ่ะ
ก่อน
เสมอละจีหากันเข้าป่าแล้ว เงินให้ไอ้นำเอาหาแล้วเนาะหากันซื้อเครื่องแล้ว
เออไปเก็บมา ลุงมองมาตึ้งเลย
อืม
เออหากันเก็บมาอีกตื้มรถเด้อ
เดี๋ยวเก็บมื้ออื่นน่ะนะมื้ออื่นสิมาหรอก
เออ
มื้ออื่น
เออ
มื้อตึง
เออเออแม่น
อืม
มื้อตึงไล่ๆแล้วกันมาอันได้หน่อยบ่ต้องมาไป
แม่น
อืม
เอามาหลายๆรถ
มือสองมือ สี่มือ
ไปไปเฝ้าอยู่สองมื้อเออจีจีจีไปอยู่สี่มื้อ
สี่มือ
สี่มื้อแล้วก็ออกมา
เออบ่เลยฟัง
ลองลองนับเบิ่งดูสี่สี่มือมีจักอัน
สี่
ลองนับเบิ่งดู ลองนับเบิ่งดูอ่ะลองนับนิ้วมือเบิ่งดูสี่มือมีจักอันเนาะ นับเป็นบ่ ลองเบิ่งดู ลองเบิ่งดูอีนูนเคยไปเข้าโรงเรียนน่ะจื้อบ่
ห้ามือ
ห้ามือเบิ่งห้าห้ามีจักอัน นับเบิ่งดู นิ้วมือหันมีจักอัน นับเบิ่งแม่ บ่นับอีอ่ะ อันนี้ก็ห้า อันนี้นะห้า คันเอาตัวนี้ออกก็เป็นสี่ คันเอาอันนี้ออกมันเป็นสาม
สามมือ
เอออันนี้ออกก็เป็นสอง นี่ออกก็เป็นอันหนึ่ง แซ่บบ่
เดี๋ยวว่าเนาะ
แซ่บแล้วมื้อหน้าเรา ลูกป้ามาเราเอามาตอนเหือดเด้อ
มันก็ว่าแหละ
จิเอามาเฮ็ดอัน ลอยซัวสปาเด็ก
อืม
สู่กินเฮ็ดแซ่บๆสู่กินเลย คัน
นี่อันนี่อันเขาเล่นหั่นบักหลายๆสุกก็บ่สุกก็ถึง บ่ได้เก็บนะ
สุกแล้ว
อืม
มันเก็บตักง่วงแด้มัน
เนาะ
อืม
ส่วนหลายมันเฮาออกมาแล้วช่วงนี้เฮาเอามักม่วงเอานั้นออกมานะหนู
อืมออกมาได้
อืม เบิ่งบัดบ่ได้เปมักม่วงแล้วก็เอามา
อืม
มักคอคอมักอันคอคอแลนนี่เฮาก็เอามาเฮอละ งาน้อยๆสองงามาฮอดแต่ซีมก็ได้
เขาเล่น แห่ เปเต้นแห่บ่บ่นักนะ
เออ
นักม่วงแห่นักแถะนักว่านั่นนึงแห่มันป้าโหนยางบ่ไหว
เออ
มันยาง
คาแลนนี่
อืม
อันว่านนี่
โน่ย
จะขายก็เลยเงินก็
เออคันว่านเฮาขายก็ได้ คันมันว่านเฮาขายก็ได้เงิน
ก็ได้นะ
เอกบ่กิน
เอ้าไอ้บุญมี
อืม
ตอนนั้นคำฮูเนาะบ่บ่มีนะ
หลับตื่น
อืม
หลับตื่นมือ ไอไอ้บุญรถไป ได้ย่างมาเลยเนาะรถโป๊ดปะเนาะ
หลุดปูดปะ
เบาเอกก็สร้างว่านะสร้างว่าเด้ มันไปบ่ฮอดรถบ่ดี
ไปเห็นรถบอดี้แบบคำคำคำคะคือขาอยู่นั้น
เออ ไปเลยรถคำคือข้าคือข้าคือข้าอยู่เลยนี่
เฮ็ดไปฮอดบ้านได้
บุดบ่ฮอดนะฮอดเตียน
ฮอดที่
พุทท้อง
อืม
บอน
บ่กายมันอุ้ม
บอนขึ้นหูไปแล้วอันใกล้บันอุ้มไปแล้วขึ้นหูไปแล้วมันมันมีโค้งอยู่หันแม่นบ่
โค้งแน่
โค้ง
เออเฮากายอันมันมันมีส่วนอันมันส่วน
มีส่วน
อันเขาตัดกกปาล์มกกหยังอยู่หันน่ะ เออ
กายไปแล้วมัน
เออ
คึบไปฮอด โชคหัก
หักเลย
โซ่หัก <laughs> โศก
คือคูณ
โชค
<laughs> โศกรถ ปะโท อีพ่อซื้อขนมให้นะ อืมนี่
กินหลายบ่ได้
นู่น
ขี้บ่ออก
<laughs> ก็จะขึ้นแก้นมันวะเนาะ บ่ขึ้นแก้นมันเอา <laughs> บ่นู่น นู่น อย่านู่นมากกะดิต้นลูกกะซื้อขนมซื้อหยังให้ลูกกินเด้อบัดนู่นได้ออกมาแล้วมัน
ได้เงินก็ซื้อบ่มีเงินก็บ่ซื้อ
คัน อือ แม่นคันเฮาได้เงินซะนี่เฮาก็ซื้อให้ลูกกินสิต้นลูกนะ แม่มันบ่เอาเฮาคืนก็ย่าเนาะแม่มันบ่เอาก็ย่าเฮาฮักลูกเฮาเอา
ฮักลูกอันน่ะ
อืม เฮามาเฮาก็ ซื้อขนมซื้อหันซื้อนี่ให้ลูกกิน ลูกก็ฮักเฮาเนาะอีเอกเนาะ
อืม หักลูกหักเต้านะ
อืม เอ
มันไปนะน้ำมันก็ลูกมาไหลยังลูกได้ว่ะ
อ เออ
โอ้ยบ่มีน้ำร้อนต้องกินกาแฟวะ
ต้มเอา เอาหม้อหันดังไฟต้มเอาอยากกิน
เอก
เอาเลย
กินบ่
กาแฟเขาก็กินตอนเช้าโอ้
กินจนสวยบ่อยากหลับนะไปเอาหมกม่วงทำ
บ่
เออจะกินบ่มันอยากหลับเราจะย่างไปเลย
อืม
กินเลยสนะกันต้มน้ำกินสนะ
มื้อหนึ่งอยากหลับไปหางรัวไปอันนั้นตายไปแล้ว
คนละ <laughs> คันอยากหลับหรือไปหาทางล่วงเราจิตายแหละ เบาคูเบานูนแล้วบ่บ่มาอยู่นำเฮิงแล้วยักลงแล้วได้ เบานูนไปดากะจิว่าเบาคูน แฮของว่าบ่ล่ำมาเด้บ่ล่ำออกมามีแต่เบาคูนออกมาไปมาก็ลงหน้าลงหลังอย่างเลย เนาะเบาเอกเนาะ
อืม
อืมอีเอกบ่มาหาเอ้ยอีนกตา
ไอ้
กเหือ
มาอีนกจักดีแล้วไปจ้างเขาจ้างงัดมันเขา
เออไปจ้างงัดมันเข้า
งัดมันเขาบ่ได้
อ่าทุกคนเอ้ยเมื่อกี้นี้ก็คือว่ามีใส่ถูเขาเนาะคลิปเฮาก็เลยว่าตัด
งัดมันเขา
<coughs> อืมเสียดายไอ้บุญมีจะเอ <laughs> อ่าจักหน่อยไปอยู่นำอีนาเด้อลูกเด้ออยู่นำนาหาแม่ไอ้บุญมีเอ้ยบุญมีจะเอสบายดีสบายดีสบายดีสาธุสาธุนะอ่ะทุทุสบายดีนะอ่ะเฮ็ดไหมไหมไหมทุทุทุอืมทุทุทุดีๆเดี๋ยวว่าทุใบดีดีๆเดี๋ยวว่าเอาจังสันแหละเอาจังสันแหละเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี